ครับผมนายคงพล มูลธิโตจะมาพูด
ไอ้บูมมันเหลือมัน
หน่วยที่สามโครงสร้างของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรง โครงสร้างและส่วนประกอบของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรง
มึงรู้ก่อนบ๊ายบาย
แบ่งเป็นสองส่วนใหญ่ๆดังนี้
ของร้องหรือของกลาง
ส่วนที่อยู่กับที่ ส่วนที่เคลื่อนที่
ของร้องไม่ใช่หรือ
หน้าที่และส่วนต่างๆของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า โครงสร้างหรือ กาบโครงมีรูปร่างเป็นรูปทรงกระบอก ซึ่งโครงเครื่องทำด้วย
บูม บูม เราไม่ถังให้จานเดียวเนี่ย
เหล็กหล่อหรือเหล็กแผ่นที่โค้งงอเป็นรูปทรงกระบอก
ให้ก็
แล้วเชื่อมยึด
ก็ไม่ให้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้
รอยต่อเข้าด้วยกันหน้าที่ของโครงเครื่อง คือห่อหุ้มส่วนต่างๆและรับแรงทั้งหมดของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า
แรมบอก
นอกจากนี้ยังทำหน้าที่เป็นส่วน
อ่ะ
ทางเดินของวงจรไฟฟ้า
เอาไปนะ
แกนของแม่เหล็ก ทำจากเหล็กแผ่นอลูมิเนียม
คะแนนเยอะ
ปั๊มเป็นแกนของ
ก็ก็บอกว่าถ้าปกติ
ขั้วแม่เหล็ก ในแผ่นเดียวกันแล้วนำมาอัดติดกันเป็นแกน ขั้วแม่เหล็ก
รู้รู้ได้ไหม
ขดลวดสนามแม่เหล็กทำจากขดลวดทองแดง หุ้มพันรอบแกนของ
ไอ้บูมมันกลับยังไง
ขั้วแม่เหล็กทุกขั้ว ส่วนมากมักใช้ชุด
เหนื่อยมา
ขดลวดสนามแม่เหล็ก หรือขดลวดฟิวส์ ที่พันไว้ล่วงหน้า
เดินทาง
หลังจากห่อ
เดินทาง
แล้วพันด้วย แถบผ้า ขอบคุณครับ